ทุ เอ
ไปตาลุงจันเลย เลยสบายดี
สบายดีสบายดีพาลูกไปไสนี่
ไปอันนั้นไปนา
อ่าถูกพี่น้องไงเนาะเอาเอาเอาลูกเอาเต้าเมื่อล้างหน้าก่อน อีหยังหัน <laughs> เห็นตกใจบ่านี่ โอ้ พ่อ
แมงตะโอด
โอ้แบบมันห้องโอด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 นะ
เลยเงี้ยงๆเลย
เอ
แมงงเงง
อ เบิ่งหันพี่น้องเลย อีตัวอะไรเนี่ย
<laughs>
โอ้เบิ่งหันพี่น้องเลยนี่ เนาะเจ้าไปหา
ลายแทง
ไปหามาเลย
หลักสมบัติ
ไปหามาได้ไดอันนี้ ไปเฮ็ดนี่ได้เอา
อยู่พู้นแหละพื้นลายแทงพู้นแหละ
ต้องใส่อันกลางลายแท่งขึงงอยข้างในได้นี่เนาะ
เลย
เนาะ
เลย
ปั๊บ
หนาวลูก
ปึ๊บ พี่น้องไอ้นี่เห็นบ่
หนาว
สาวลำเพ็ญแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะอ่าเอา
เลย
ไฟมึงอยู่ไฟ
เออ
อุ๊บ โอ้ เออก็อุ่นอยู่ได้เฮือนเราก็ได้เนาะ
แต่ไฟก็สว่างสดใส
เออ
บ้านสว่าง
โอ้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 แมว มีแมวนี่แหล้วเป็นหมู่อ่าสุดพี่น้องสุดตับ
น้ำสายไฟก็สว่างผู้สาวเป็นแม่ฮ้าง
<laughs> หลังจาก ล่ำรอ คอยทาง สามชั่วโมงเต็มๆพี่น้องเลย จนค่ำ มืดตื่นตาเนาะเห็นห้อง เสียงแววแววมาพี่น้องเลยผู้ มาแต่ป่าแต่ดง สาวลำเพ็ญพี่น้องเลยเนาะมาเผาเพิ่นเบิดมือมื้อนี้ เอ่อบ่อยู่เฮือนเนาะเพิ่นไปใส่พี่น้องเลยผู้ เอ่อกำลังมา อืมพี่น้องไงเอาเอาเอา เนาะทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันหมดสุขุสุคนเพิ่นก็บ่ฮู้ซ้ำแล้วเนาะว่ามี ข้าวของหรือว่าสิ่งที่ จะมามอบให้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นหยังว่าซั่น อ่ามื้อนี้ก็มาลุ้นมาเบิ่ง จนค่ำพี่น้องเอ้ย ยืนอ่อนซ่อนอยู่ เนาะ <laughs> เอ
หลังจากที่เราได้รอท่าสาวลำเพ็ญคนน้อยพี่น้องเนาะ
โอ้ยไปสิได้เด้นี่เนาะ มาถ่าสามชั่วโมงบ่เห็น โอ้โธ่ เอ
ไปตาลุงจันเลย เลยสบายดี
สบายดีสบายดีพาลูกไปไสนี่
ไปอันนั้นไปนา
อ่าถูกพี่น้องไงเนาะเอาเอาเอาลูกเอาเต้าเมื่อล้างหน้าก่อน อีหยังหัน เห็นตกใจบาดนี่โอ้พ่ออันสิ่งของมันตกใจอะไรทั้งนี้
ละ
เออพวกนี้เพิ่นเอาหยังมาให้นี่พี่น้องเอ้ย
เอาเอาเอา
เนาะ
แม่ได้แม่
เอ
เอานั่งหน้ากันนะ
อ <laughs> ไปล้างไปไปล้างหน้าล้างตาก่อนไปโอ้ยมอมทั้งทั้งลูกทั้งแม่ตายคักบาดนี่
เฮ้ยฉันคือแมวนี่
เออ
อืมไอ้กูแมว
เออ
เนาะ
เดี๋ยวเราไปล้างหน้าล้างตาก็ไปนำมุม
เออ
เมามาเนาะ
เอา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 เดี๋ยวสิมาแสดงความยินดีเพิ่นน้ำลัง
โดยโดย
เออให้ทาง
อืม
บ่าวบุญเพิ่นจัดการก่อนพี่น้องเลย
โดยโดยพี่น้องเอ้ย
<laughs> โอ้ยเห็นอยู่บอกบาดนี้พี่น้องเลยยิงตาใส่ตากันตาแรงกีกชีกอยู่บาดนี้เนาะพี่น้องเนาะเออมาถ้าผู้สาวเพิ่นตั้งแต่ผู้บ่ายโมงพี่น้องเอ้ยสองสามชั่วโมงอยู่นี่เนาะเออเพื่ออยากมอบของขวัญอันติดต่อหากันได้ง่ายว่าซั่นเนาะมันบ่มีโทรศัพท์เลยมันโทรหากันยากพี่น้องเอ้ยมากับแบบซุ่มๆบ่ได้นัดบ่ได้หมายแล้วไว้เนาะบ่ติแล้วแหละพี่น้องเอ้ยบ่มีแนวอยู่ได้กินก็ต้องไปหาลิ้นล้นไปหาคอดโกะเกี่ยมแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยทักทายสบายดีตอนแรงๆมื้อนี้เนาะเพลงกายอยู่บ้านนาโพคำคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะยังบ่ทันได้ขึ้นฮอดไสอยู่โอ้ยเนาะเอาเนาะมาตอนค่ำๆมืดๆไปสิก็ห้วยพื้นไฟยังบ่ใต้เนาะพี่น้องเนาะสิแม่นเพิ่นได้อันของฝากดีใจแห้งลืมฮอดใต้ไฟพี่น้องเอ้ย <laughs> เออโอ้ยเนาะใส่ใส่ใส่ใต้พื้นใต้ไฟดีกว่าเฮ้ยมืดหูมืดตาเด้นี่
ยังไม่เป็น
อืมสบายดี
โดยสบายดี
เนาะ
เลย
สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนห่วยเสียงคือสีแหบๆบ่แม่นเสียงอัน
โดยสบายดี บ่สบาย
อ่าอำอิหยังก็อำไพพรอำไพพงษ์แม่นบ่ <laughs> สิริพรอำไพพงษ์เนาะเออเสียงแหบมหาเสน่ห์ตัวนี่เนาะ
โอ้ยอยากแต่บ่แม่น I love you ก็เกือบเทื่อหนึ่ง
<laughs> เออเนาะยังบ่ทันได้อาบน้ำอาบในได้นี่เนาะ
โดย
บ่
โดย
อ่าอันอีหล่าเป็นหยังนี่
ญาติญาติซักแหงอยู่
บ่อีหล่าเป็นหยัง
ลมใส่มีด
ล้มใส่มีด
โดย
โอ้
แม่นอน
อ่าเบิ่งเบิ่งให้ดูหล่าเบิ่งเบิ่งเจ็บบ่เจ็บเนาะ
แม่มือตาอันนี้หลอกแล้ว
อื
แม่มันตาขึ้นมาเห็นเลือดลูกไหลเสาไข่เลย
ม ไอ้เอาไว้หม้องอื่นเด้อบัดนี้เด้อ
ได้สี่มื้อ สี่มื้อเลย
มีดตอกอย่าไปไว้ใกล้นิดหน่อยไหมเนาะเอ้ยเป็นผู้สาวหน้าบาดบาดนี้แล้วซาด เออเนาะมาแต่ไสก็
ไปนา
ไปหน้า
โดย
ไกลอยู่บ่นาเจ้า
ช่องกิโลบ่ไกล
อ่าสองกิโลบ่ไกลขึ้นว่ะพี่น้องเอ้ย
โดย
เนาะเออไป ได้หยังมากินแลงมื้อนี้
แมงตะโอด
เฮ้ยแมงหยังเกาะนี่
แมงตะโอด
โอ้แบบมันฮ้องโอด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 นะ
เลยยิงๆเลย
เอ
แมงงยิง
อ เบิ่งหั่นพี่น้องเอ้ย อีตัวอะไรเนี่ย
<laughs> ตัว
<laughs> มันกินได้บ่นี่
สร้างใต้แผ่นดิน
โอ้เบิ่งหั่นพี่น้องเอ้ยนี่ เนาะเจ้าไปหา
ลายแทง
ไปหามาได้
หลักสมบัติ
ไปหามาได้ไดอันนี้ ไปเฮ็ดนี่ได้เอา
อยู่พุ่นแหละพื้นลายแทงพุ่นแหละ
อ่าต้องใช้อันกลางลายแท่งขึงงอยข้างในได้นี่เนาะ
เลย
จะกินนี่บ่มื้อแลงนี่
เลย
มาได้สิเฮ็ดนี่ได้กิน
เลย ขัว
ขั่วจ้ำแจ่ว เออก็ทรงสิแซ่บอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะมันคล้ายๆอัน
มันได้
มันก็คล้ายอันแมงกอกแมงอันนั้นเฮานะนี่เห็นบ่ เออโอ้สร้างหากินแท้เจ้าก็ได้เนาะ
มัน
เออ
เลิกขนาดได้
กลางลายแท่งเอาคักแน่
เลย
เอาสัตว์พี่น้องเพิ่นหายากขนาดได้นี่เนาะ
<laughs> น้ำบาย เคยอย่านาง
อื
นางยางถือไปเรียบร้อยกันว่าได้บ่ได้กิน
ม อืมโดยพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ มาโดนห้องไหวว่ายอยู่สมอยสมิงอยู่พี่น้องเอ้ยเขาว่าสิลักมาหุ่งเจ้าได้ได้เมื่อกี้นี่เนาะ
อืม
เซ็ตโดดแท้ๆว่าคำยังบ่มาง่ายนี่ ว่าสิลักไปแล้วเมื่อกี้นี่หมากหนึงเนาะ
เบิด
อีหล่าเนาะ
อ้าวลาห่วงห่วงอีกอย่างลูกว่าจ้ะ
<laughs> เอ อเนาะมาตกใจบ่นี่เห็นนี่ อืมเตียงเนาะ นั่งสบายสบายบาดนี้พี่น้องเอ้ยนั่งคอย
เลย
ผู้บ่าวข้างข้างทาง
โอ้ย
<laughs> อ๋อเพิ่นได้ตัวนี้นำได้นี่พี่น้องเอ้ยทาง บ่าวบุญเพิ่นก็บ่ได้บอกซับ
<laughs>
เนาะบอกแต่ว่าตัวนี้เฮาหามลงมาเมื่อกี้นี่ อันนี้บ่ โอ้ เบิ่งเบิ่งใส่ใส่ใส่
ให้ลุงเบิ่งแหน่นะคะเขาเบิ่งแหน่
เบิ่งนะบ่าวเบิ่งแน่ เอ๊บ เอ้ขอเบิ่งแหน่เด้อ
ให้ให้ลุงเบิ่ง
ปั๊บอ่าโทรศัพท์บาดนี้พี่น้อง
<laughs>
เออ ตัวนี้แหล้วตัวสำคัญ
เลย
เนาะ บ่าวจันมาแต่ละเทื่อกะรุ่นอยู่ย่านบ่พ้อ ว่าสิทักหาก็บ่บ่ บ่มีโทรศัพท์พี่น้องเอ้ยเนาะ
เลย
ปั๊บ
น้ำ
ปึ๊บ พี่น้องไอ้นี่เห็นบ่
เอา
สาวลำเพ็ญแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะอ่ารูปเพิ่นมาแต่ปีใดเด้นี่พี่น้องเอ้ยตั้งแต่ สมัยข้าวจักรปั้น
เดี๋ยวมาอยู่ไง
เนาะ <laughs> เบิ่งแน่รูปรูปตัวข้างหลังอะนะ
ข้าวอะไร
ข้าวจักรปั้น <laughs>
<laughs>
เออตั้งแต่ต้นสวนกล้วยต้นอ้อยเรายังบ่ทันมีผู้ใดนี่เนาะ
แหวน
ตั้งแต่สมัยอันอีหลาเพิ่นยังเบเบาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยไม่ได้
เอาบัดนี้โทรมาดินมาเอ็นน้ำเล่านี่เด้อพี่น้องเด้อมีโทรศัพท์ใหม่แล้วเนาะบ่เงียบบ่เหงาอีกแล้วรักษาเอาเด้อบาดนี้
โดย
เนาะอย่าให้มันเพไวได้เด้อ
โดย
เนาะติดต่อยากขนาดมื้อนี้โอ้เกือบให้เนาะนั่งหนาวก็หนาวพี่น้องเอ้ยว่าสิไปปะได้ได้เมื่อกี้นี้เนาะ
โดย <laughs>
โตเนาะอ่านี่เด้บ่าวบุญเพิ่นก็ทักมาหาแล้วนี่เนาะยังแต่บ่าวจันแน่บาดนี้พี่น้องเอ้ยเด้ออย่าลืมเด้อ
เดี๋ยว <laughs>
ปึ๊บเพิ่นเขียนให้เพิ่นก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บใส่ปั๊บ
ลุงบ่เอาดอก
ปั๊บอ่านี่เด้อ
ลุงเบิ่งข้างล่างงาม
เอาเป็นหมู่กันนี่เด้อบัดนี้เด้อเนาะ
โดย
เออมีหยังคอยสิได้โทรหาง่ายแน่บัดนี้พี่น้องเอ้ยโอ้หลังจากอยู่มืดมิดมาหลายเดือนเติบเนาะเออเอารักษาเอาเด้อบาดนี้พี่น้องโอ้ลมบาดนี้เนาะสิได้ซักแห้งแล้วมื้อนี้ตามเบิ่งแม่นบ่
โดย บ่ได้หนาว
ฮะ
บ่ได้หนาว
<laughs> ยันได้ซักแห้งได้เด้อมื้อนี้เนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยลมแท้เนาะบาดนี้เนาะเออพายุมาต้อนรับมันรางวัลใหญ่บ่บาดนี้พี่น้องเอ้ย
<laughs> เลย
อืมอืมอืมเอาทางบ่จันกะ
เอ้ยหลานแอง
เอาตัวนี้มาฝากเด้อเนาะเป็นมีเป็นแป้งนัวเป็นอะไรเกลือพี่น้องเอ้ยเนาะปลากระป๋องเนาะ
โอ้ย หนาว
มอบให้ถุงหนึ่ง
เลย
ที่มันมุมๆนี่บ่แม่นหยังเด้อบ่แม่นว่าข่อยเก็บเอาน้ำนั่นได้พี่น้องเอ้ยมัน
คุณ แล้วก็เก็บเอาในกระบะรถ
<laughs> ขี้ฝุ่นทางมาบ้านเจ้าเนาะโพดโพนึกว่าแต่บ้านข่อยพี่น้องเอ้ยอ่าถุงหนึงแล้วก็
<laughs> โดย โดยบ่เป็นหยัง
อันนี้ถุงหนึงอีกเนาะ
โดย
เออมอบให้เจ้าไว้หนึ่งไว้หยังกินเด้อเนาะ
โดย โดยขอบคุณขอบคุณ
เอออันนี้เป็นของทางอ้ายแจ็คเด้อ
โดย
อ้ายแจ็คบงสะพายชื่อเพิ่น
โดย
เนาะเพิ่นอยู่ทางภาคต่างประเทศเพิ่นเลยเพิ่นมอบหมายให้บ่จันมาแจกจ่ายก็เลยแบ่งให้เจ้ามื้อนี้เนาะเออกินข้าวแน่เนาะกะว่าสิกินในนี่มื้อนี้เนาะมาแล้วเพิ่นสิจุพื้นจุไผอีกเนาะบ่แม่นง่ายนี่พี่น้องเอ้ย
โดย โดย
อ้าโตเนาะใช้อันนี้บ่เมื่อกี้นี่เพิ่นจกเบิ่งน้ำนี่บ่โอ้กินนี่เด้อได้บ่ <laughs> กินแน่เนาะอันนึงเด้อแล้วว่าแล้วเนมเด้อว่าพี่น้องเอ้ยบ่กล้าได้ข่อยก็อ่ะคืนเด้อเสียเด้อ บ่มีเนาะ
แล้ว
แล้วสาดบาดนี้พี่น้องเอ้ย
วายจ้อย
<laughs> เอาเนาะพี่น้องเนาะไก่คำมืดอยู่บ้านนาโพคำพี่น้องเอ้ยเนาะเมืองพีนเด้อเนาะอยู่บ้านสาวลำเพ็ญ
โดย
ยังบ่ทันฮอดไสอยู่พี่น้องเอ้ยรอท่าเซอร์ไพรส์เรา
ระวังตกได้แล้ว
เนาะเอ่อก็ตามคาด เนาะว่าจันคิดว่าโอ้ยเราต้องไปหานี่อยู่นี่กินแท้ๆแล้ว บ่อยู่เฮือนแบบนี้ว่าซั่นเนาะเพราะว่าสิท่า กินแต่ผักแต่หญ้าก็บ่ไหวเด้พี่น้องเอ้ยเนาะข้าวมีอยู่บ่ ยังอยู่บ่ข้าว
ยัง ยังหันแกแก้ถุง ที่ว่าตนาเด้
เออ โอ้อันนี้มาเพิ่มให้อีกเด้อเนาะ
เลย
เอ้พี่น้องเอ้ยเสียงก็สิแหบๆบัดนี้บ่สบายบ่
เลย
กินแล้วบ่ยา
เลย
เออไข้แน่แล้วนี่เนาะ มันหาก็เป็นจักมื้อล่ะ
ประมาณสี่มื้อแล้ว
อ่า พี่น้องเอ้ย เออหาถุงกระแตบน้อยอิหยังเอาใส่นี่เด้อ เอออย่ามันตกมันแตกเด้พี่น้องเอ้ยรักษาเอาเนาะ เออบ่แม่นถูกๆเด้นี่เนาะมาฮอดมือผู้โชคดีเด้เด้นี่พี่น้องเอ้ย สาวลำเพ็ญเนาะน้องปีใหม่ เนาะได้ โทรศัพท์ใหม่แล้วบัดทีนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เดี๋ยวแยง
เออได้ติดได้ต่อหลายคู่หลายคนก็อยากดิ้นอยากแอนอยากโทรอยากหาเราโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ เออติดต่อเราบ่ได้ มื้อนี้เอามีเด้อเด้อบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะมืดมัว
อะไรลูก
อ้อโธ่เนาะไปสบัดนี้ก็หา เปิดพื้นเปิดไพ่ให้เบิ่งแหน่เนาะมันเป็นนี่ได้คือเฮือนคือมืดแท้นี่อยู่อยู่หั่นผู้พี่น้องเอ้ย โอ้โธ่ เนาะ
อีลึงตึงนาง
อยู่สองคนพี่น้องเอ้ยผู้หญิงเนาะ อ่า ถือว่าก็ อยู่นำบ้านนำเมืองนี่แหละเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่เป็นหยังดอก
เลย
เอ่ออยู่แบบ
ก็บ่เป็นหยัง
แบบสงบสงบเนาะ ถึงเฮาสิบ่มีผู้ชาย แต่ก็สามารถอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ให้อีหล่าน้อยเพิ่น โอ้ยระวังดีเด้อบ่ถึกตาลูกหล่าเอ้ยเนาะ
หนาว
เออระวังเด้อ เอาเดี๋ยวสิหิ้วขึ้นให้เอา
เลย
ไฟมึงอยู่ไฟหั่น
เออ
อุ๊บ โอ้ เออก็อุ่นอยู่ได้เฮือนเราก็ได้เนาะ เออพี่น้องเอ้ย <laughs> เห็นมาได้เห็นแต่หัวขั้นใดกายแต่แงกอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เออ เอา เบิ่งอยู่หั่น ใส่กุญแจโซ่บักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ยเราเฮ็ด ปึ๊บ ไต้มึงอยู่ไฟบาดนี้
แต่ไฟก็สว่างสดใส
เออ
บ้านสว่าง
โอ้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 แมว มีแมวนี่แหละเป็นหมู่อ่าพี่น้องเอ้ยปึ๊บปั๊บ
น้องสายไฟก็สว่างผู้สาวเป็นแม่ฮ้าง
<laughs> เออไฟดอกเดียวนี่สามารถได้ทั้งนอกและในเนาะ
เอ้ย
โอ้โดยพี่น้องเอ้ยปึ๊บปั๊บ เออ
แบบแบบจากแบบ <laughs> สีสบายตาเปิดเปิดเวลากลางคืนก็สว่าง
เออ อืมเนาะเบิ่งกลางคืนก็สว่างได้สีฟ้านี่พี่น้องเอ้ยเวลากระทบกับแสงไฟเนาะ
โดย แบบ กระทบกับแสงไฟกับเป็นแบบมัน
มันหุ่งเนาะ
มันอาด
อ๋อมัน
แบบสว่าง
มันเรืองแสงเนาะ
โดย
เออแบบแบบสีม่วงๆหน่อยนึงพี่น้องเอ้ยฟ้าแบบอมม่วงๆสีแบบทะเลอ่อนๆเนาะเออหาจู้ฟืนจู้ไฟบัดนี้เนาะขัวแมงอันนั้นบ่ลงมาเบิ่งอยู่ลงมาอยู่เบิ่งขี้ตะพื้นตะไคร่แน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แบบ แม่ <laughs>
ปึ๊บพี่อ่ามุงกระพื้นตะไคร่เล่าพี่น้องเอ้ยอันนี้เนาะอ่าโธ่
ใช้เลยกับปืนกับไฟ
อันนี้ก็ดอกดอกหนึงเนาะอยู่ห้องครัวเราเอ่อมุงอันนี้มุงเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยอืมก็สมอยู่กับเด็กน้อยเนาะบ่มีเวลาแล้วก็ได้เอ่อของครัวของเราก็ตามกาลเวลาเนาะบ่ว่าสิ่งของใดๆพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อนานไปมันก็เก่าเสมอเนาะอืมเอาเอาเอาเนาะ
ลูกไปป่าใส่
<laughs> เอ
แม่ฮะเอาไป
มืดมัวไปเบิดบัดที่นี่พี่น้องเอ้ยเอามื้อนี้ก็เสียสละเวลาอยู่เมืองพีนเนาะยังบ่ทันได้ฮอดไสเอ่อมาแสดงความดีใจนำลาวพี่น้องได้โทรศัพท์ใหม่แล้วก็ได้แค่นั่งเป้ยบาดนี้
อะไร ก็ได้ฮะก็ลันอยู่โต๊ะ
อ่าเออ
ยันรูดก็เพราะนั้น
เห็นพวกมีดพวกหยังเอาไว้สูงๆโลดเนาะเพิ่นยัง
ยันรูด
ระวังได้เพิ่นก็เป็นเพิ่นไปเป็นเลยอีหล่าน้อยเพิ่นก็ได้มีดตัวนี้บ่ถึกนะ
เลย
โอ้ยระวังได้นี่เด้อเออเออเสียบลงดุมสิโลดนี่เอาอย่ามันคุบปุ๊บเดี๋ยวมันขึ้นมาสินี่เนาะสิเป็นล่มตึ๊บใช่นี่โอ้อันตรายอันตรายเอาไว้ดีๆเอาไว้ดีๆบาด
แม่ แม่ แม่เลี้ยวเห็นแม่มือตาขึ้นมาเห็นเห็นเลือด
อืม
เพิ่นออก
อื
เช้าไข่เลยลุกไปเลย
ม พี่น้องไงเนาะอืมเจ็บเด้
ตก อันนั้นแล้วตกเกตแล้ว
เว้ย อืมอยากเศร้าเลยเอาบ่พอแกะเพิ่นเด้อ
เช้าแล้ว
เนาะ <laughs>
ตกเกตเทื่อหนึ่งเลยได
เออไปแกะอีกก็เป็นแผลอีกแล้วนี่
เลือด บ่ได้แกะ
สาวนาบายว่ะนี่เอออายเนาะ
สิดีแล้ว
อืมเอ้าบ่ต้องมันก็ยะเอ้ย <laughs> อืมเอาหาหนึ่งแล้วบ่เข่ามีหนึ่งเข่าแล้วบ่
หนึ่งตอนเช้าแล้วแรง
แล้วตอนแรงเลย
โอ้ย
ยังอยู่บ่สะดินพอได้กินแรงเนี่ยยังอยู่บ่
<laughs> ยังเลย
ยังอยู่เนาะ
เลย
ไปไปจูไผให้เบิ่งแหน่
โอ้ย
<laughs> <laughs> นี่เห็ดตัวนี้ นี่
เห็ดตัวนี้ต้องได้ได้ล้าง
ต้องได้ล้างก่อน โอ้พี่น้อง
เบิ่งแม่แม่เห็ด แม่ล้างแม่เอามาล้าง
อืม มาเอามาล้างมึงอยู่มาล้างมึง เออเออ นี่กินไป ตามธรรมชาติพี่น้องเลยเนาะ เออสิเอิ้นแมงจักจั่นนี่แหละเนาะ จักจั่นที่เพิ่น ที่เพิ่นปั้นบ่ออยู่
<laughs>
นะแมงจักจั่นอันนี้พี่น้องเลย เออยามเดือนห้าเดือนหกเดี๋ยวฝนตกใหม่เดี๋ยวมันจะขึ้นมา อันนี้เนาะ
อันอันนี้นะมัน มันมีตลอดแต่บาจัน
อืม เราต้องขุดเนาะ
ยามใดก็มีตลอด
ต้องอะไรมีเทคนิคในการขุดเด้อ ตาญาติโอ้ อัดไปด้วยเด้อประตูเด้อมันตึงตึงตั้งเนาะ <laughs> เออเอาเอามาล่างมาล่างมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบัดนี้ เนาะ
ลานั่งลง
เอ๊บ เบิ่งอยู่หั่น บ่เป็นของง่ายเลยหายากขนาดนี้พี่น้องเอ้ย เนาะแมงจักจั่นปั้นบ่อ เนาะเพิ่นเอิ้นเนาะ โอ้แต่ว่าตัวใหญ่โมเมนต์จักจั่นเนาะ แมง
นั่งลงลูก
แมงอันแมงเกล พี่น้องเอ้ยแมงอันที่เป็นห้องเอ๊นะเนาะ เออ ล้างดีๆเด้อเนาะโอ้แซ่บเด้อนี่พี่น้องเอ้ย คำละขั่วท่านนี่ว่าอยากชิมอยู่จักโตหนึง เนาะ
เอาก็ขั่วเลยแหละ
ฮะ เอาละคำเลยคอยเพื่อสิฮอดเชโปนพุ เนาะ มื้อหน้าพุ่นแหละ สิมาซิมน้ำใหม่ โอ้แซ่บเด้อคือหิวข้าวจ้อยแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย เออ <laughs> อืม เนาะ
ล้างอีกอีกล้างน้ำเกลือ
เอ๊บเอาล้างสองสามน้ำพุ่นเด้อ
ล้างจนน้ำใส
เออเอามา ปึ๊บ อ่าพี่น้องเลย เอ้าคนโทรมาเลยทางนั้นมา ทางวาจันกา สิขอล่ำลาแล้วสวัสดีเด้อสาวลำเพ็ญเด้อ
เลย
<laughs> เนาะ เออมีแต่สิ อ่า บอกว่า ถ้ามีโทรศัพท์เนี่ยก็ ต้อง มีส่งมีสร้างเนาะ
โดย
เนี่ยก็ส่งเสียงหาก็ได้บ่โทรหาก็ ส่งเสียงเอาก็ได้เด้อ
โดย
เออว่าเพิ่นสิมาเฮ็ดบ่เท่านั้นเท่านี้นะ ก็ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ อ่ายังลำยังรออยู่ เนาะ
โดย
เออ ด้วยการติดต่อกันบ่ได้มันก็เลยยากแน่เนาะ
โดย
อืมเป็นจังไง อ่ะดีมกดีใจนำเด้อได้โทรศัพท์ใหม่เด้อบาดนี้เนาะพอได้หมู่ได้เคียง พอได้เบิ่งได้แยงตอนกลางค่ำกลางคืนเนาะ สำคัญได้บ่แม่นบ่บ่สำคัญได้โทรศัพท์นี่พี่น้องเอ้ย เนาะคือสิได้พวกเฮามา ก็จำเป็นได้ท่าแล้วมันติดต่อเราบ่ได้เด้เนาะ
เลย
คำว่าเฮามีโทรศัพท์ก็โทรนัดเราไว้ว่าเออมื้อนี้สิเข้าไปหาเด้อเราก็บ่ไปเนาะ
เลยแม่น
แม่นบ่ เออพี่น้องฉะนั้นแล้วสำคัญเด้อตัวนี้ก็ได้เนาะอ่าดีใจนำเนาะมื้อนี้เนาะเอาไปปะได้สบายนี้เด้อ
บ่ไหว โอ้ย
อืมอยู่ดีมีแฮง
โดยบ่จันก็อยู่ดีมีแฮง
เออ
คืนวันก็ขอให้ มีแต่ความสุขความเจริญ
โดย
การเงินก็ขอให้รุ่งเรือง
จ้า
คนทางเงินก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง
โดย
<laughs> ไปมาก็ขอให้
<laughs> เอ้ยเนาะเออโอ้ยดีใจบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเอ้ยเนาะ
ก็ให้บ่จัน
<laughs> โอ้ยพอแล้วพอแล้วเอ้ามื้อหน้าสิมาพังใหม่เด้อเออไปปะได้บัดนี้
โดยก็ให้บ่จันหั่งมีเจริญก้าวหน้าไปการงานก็ขอให้
เอ อ
สูงส่งตลอดฟัง
อื
สาธุ
มโดยสาธุเนาะไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งแยงลูกเด้อบัดนี้เด้อเนาะอัดประตูประต่างให้ดีสิหลับสินอนก็ล็อกก่อนไว้ก่อนเนาะ
โดย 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 โดย
เออไปป้าได้ล่ะเด้อ
โดยไปแล้วแม่
แล้วสบายดี
เสียงกะ เสียงกะ
เออสอนเพิ่นนี่เด้อบัดนี้เด้อสอนสบายดีให้จับมือเพิ่นใส่
เออ เพิ่น เพิ่นอันนั้นจะจ้าได
อืม
เพิ่นเว้าอยู่
อืม <laughs>
แต่มีแขกแหละ
เพิ่นย้านเนาะ
บ่เพิ่นสิ ช่วยกันแขก
อืม
แบบ แม่บ่ค่อยปล่อยให้เพิ่นลิ้นเดะ
อืม
ลิ้นก็ลิ้นนำเด็กน้อย
อืม
บ่ได้ให้เพิ่นสอนนำแขก
อืมๆเพิ่นก็เลยยังแบบเก่งๆแน่เนาะเพิ่นยังเขินๆแน่
ผู้ใหญ่ แม่ เลย แม่บ่ให้พ้นนำผู้ใหญ่ย้านย้านเป็นคนบ่รู้
<laughs> บ่ เออเนาะเอออ้วนนี่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะน้องเพิ่นอืม
เลย กินข้าว
กินข้าวเก่งบัดนี้เนาะ
เลย
เอาให้อยู่ให้กินซะให้อยู่ให้กินซะเด้อเฮาไปป้าก่อน
แม่พากินหยังก็กิน เด้อ
เนาะมื้อหน้าสิมาใหม่เด้อมื้อนี้ไปแล้วสบายดี
เด้อเด้อสวัสดี
เนาะบ๊ายบายบ๊ายบาย
เดินทางปลอดภัยบ๊ายบา
เนาะ เอ้บ๊ายบาย
ยบ๊ายบายแม่ลูกบ๊ายบายจ้าจ้า
เออมามาเอาไม้คืนมาแน่เนาะเพื่อสิฮอดพี่น้องเอ้ยโอ้ยผู้ใดเที่ยงคืนผู้ใดบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
จ้าจ้า เด้อ
อ่าคอยถ้าสาวลำเพ็ญเพิ่นเนาะไปหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ยไปเคยลาเฮา ไปป้าเด้อ อืม ไปพี่น้องเอ้ยหนาวจ้อยๆบาดนี้เนาะอ่าลม บ่อยๆพัดลวงเห็นเต็มหลวงดอกไม้หลายต้นต่างกัน <laughs>
แต่รถคันเก่า
อ่า
<laughs> เมียคนเดิม
เออ ผู้สีสีเบิ่งในสีเฮือนนะพี่น้องเอ้ยเวลากระทบแสงไฟเนาะ แบบว่ามันเป็นแบบว่าสีฟ้าฟ้า
สว่าง
เออสว่างสว่าง
แบบสบายตาน่ะ
เนาะ
ให้ให้เห็นใครกันเนาะ
เออหุ่งหุ่งหุ่ง ย่องบ่
ใครกับว่างาม
อืมคนก็ให้งามเด้อ <laughs> บ่ให้งามแต่เฮือนเด้
คนให้บ่ได้
อืมเอ้าพี่น้องเอ้ย เว้าเบิดคืนก็บ่เบิดเด้เนาะเว้านำเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ย เว้าแฮงม่วนไปจ้อยๆ เอาพี่น้องเจอกันใหม่เด้อ ดีใจนำเด้อพี่น้องเอ้ยมีโทรศัพท์เป็นของสาวลำเพ็ญเด้อเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย รุ่นของบ่าวจันบัดนี้สิเป็นของผู้ใดเนาะเป็นของผู้หญิงคือเก่า พี่น้องเอ้ยผู้สาว แม่ห้าง จักสิเป็นแม่ห้าง น้อยแม่ห้างใหญ่ รุ่นกันเนาะพี่น้องไป